สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินต่อเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมช่อง ATube เสมอมานะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการให้กำลังใจ ATube ให้นำเสนอข้อมูลคอนเทนต์อย่างนี้ต่อไป ก็ร่วมให้กำลังใจได้ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เรามาเช็คกันหน่อยค่ะ ว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ มีพระอาทิตย์เป็นตัวแทนประจำวัน ซึ่งดวงอาทิตย์นั้นเป็นดาวธาตุไฟ ทำให้คนเกิดวันอาทิตย์มักจะเป็นคนใจร้อน วู่วาม คิดอะไรรวดเร็วปุบปับ มีลักษณะเป็นผู้นำ และเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ก็เป็นคนซื่อสัตย์และก็ใจกว้างนะคะ เป็นคนมีความทะเยอทะยานและรักในศักดิ์ศรี ซึ่งสำหรับการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นยังไงกันบ้าง มาร่วมรับชมกันได้ต่อไปนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ดวงการงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีโอกาสและความสำเร็จที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะ การเจรจาประสานงานจะสำเร็จสมหวังเป็นไปได้ด้วยดี โดยเฉพาะงานทางด้านการขนส่ง นำเข้าส่งออกจะประสบความสำเร็จดีมากๆ และอาจจะมีงานที่สองเพื่อเป็นการเสริมรายได้ได้ด้วยนะคะ การงานเรียกได้ว่าเจริญก้าวหน้าเติบโตมั่นคงดีเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของการเงินกันนะคะ การเงินจากการงานก็ยังมีแนวโน้มที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ การหาเงินมีรายรับเข้ามามากกว่ารายจ่าย สามารถนำไปลงทุน นำเงินต่อเงิน สามารถทำได้หลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะ ส่วนโชคลาภในช่วงต้นปีถึงกลางปีก็จะมีมาแบบเรื่อยๆ แต่จะเริ่มกลับมาคึกคักในช่วงปลายปีนั่นเองค่ะ ส่วนดวงความรักนั้นให้ระวังรักซ้อน หากเรามีรักซ้อน มีโอกาสจะถูกจับได้ หรือว่ามีเรื่องมีราวเกี่ยวกับมือที่สาม ใครมีคู่แล้วก็ต้องระวังการไปมีใจให้คนอื่น จนเกิดปัญหาตามมาได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่เรื่องราวของสุขภาพค่ะ ให้ระวังอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดเป็นพิเศษนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ